หยุด ปืนใหญ่ที่1 นาฬิกา อาเมลถอยเดี๋ยวนี้ถอยถอย
เวลเลอร์ยิงสวนกลับไป
รถถังปลอดภัย
อาเมลถอยต่อไปอย่าหยุดคาริสปืนกลยิงได้
ได้เลย
ออกจากระยะยิงหันหัวรถถังไปซ้ายเหยียบคันเร่งฮาเมล
หยุด เวลเลอร์
ที่ข้างใบกังหันตรงจุดที่มันถล่ม900 เมตร
เห็นแล้ว พร้อมยิง
อาวุธพร้อมยิง
ยิงเลย ไม่เห็นศัตรู เรายิงไม่โดน
เหี้ยอะไรวะน่ะ SU-100 เหรอ
คันเดิมนั่นเหรอ
บ้าไปแล้ว
ชิบหาย
เป็นไปได้ยังไงนี่มันบ้าอะไร
มันตามเรามาแน่ เป็นไปไม่ได้หรอก
อาเมลเลี่ยงไปคาลิดยิงต่อไปไปเลยไปไป ยิงได้
ระวัง
กระดอนออก
เกราะมันหนาไปเจาะไม่เข้า
เติมกระสุนแล้ว
อาเมลห่างอีกทิ้งระยะอีกเราต้องจัดการจากด้านข้าง
เวละท่อไอเสียเรา
แม่งเอ้ย
เหยียบคันเร่งฮาเมลถอยไปอีกถอยอีกปล่อยควัน